สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รีแอคบ้านพี่วันนี้นะคะ เราจะมารีแอคเพลงใหม่ของ
หิวหวี
หิ้วหวี ฝั่ง T-pop นะวันนี้เขาเป็นแบบ T-pop บ้างเนาะ
อ่า
วันนี้เราจะมาดูของหิ้วหวีนะคะ ชื่อเพลงว่า โอม
ใช่โอม
โอม
โอม
โอมจงรวยหรือเปล่า
โอมอะไรหรือเปล่า
โอม โอ้ยโอ
<laughs> โอมอะไร
โอมโอมแบบโอม
แต่ว่าแอบเห็น spoil มานิดนึงนะคะ ว่าแบบ MV เขาแซ่บมากแล้วเนื้อเพลงเขาเนี่ยเป็นภาษาลูด้วย
อืม
สองคนนี้ฟังไม่ออกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะแปลให้ฟังนะคะ
ไม่รู้
ก่อนอื่นเลยเราไปดู MV กันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
ไปค่ะ
วิ 1 ล้าน โอ้
โอเจดเหรอ
ใช่พี่เจด
ใช่ เฮ้ย
อุ้ยมีความพาราตะปะ
อืม เออ
อินเดียเหรอ
อาจจะแบบชื่อโอมไงโอมแบบเป็นภาษาอินเดียไง
อ่า
โอ้
โอ้
นัทนิสาเหรอ
เฮ้ย
คนลุกใช่นะนิสา
อุ้ย
ว้าย makeup เลิศว่ะ
คอนเซปต์อะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เอ้ยขาแพ้ไงขาแพ้แบบว่า บูชายันอะไรอย่างเงี้ยปะ อืม
ใส่เสลี่ยงโอ้
โอ้ เอ้ย
เฮ้ย
มีรูปปั้นช้างหนึ่งตัวของช้างด้วย โอ้ยขนลุก
เอ้ยขนลุกจริง
อุ้ยนานิสาสวย เออมีความพาราตะมีความพาราตะ
อันนี้ อินเออใช่มีความอินเดีย
อืมอู้
นึกถึง MV นี้เลยอะ รถคันนี้อ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่
มาบุชิ
อ
อุ้ยื
ม โอ
อืม้
แซ่บมาก เออแม่ยังไงแม่ไป
อุ้ย
เออ
เฮ้ยอ๋อ
เอแคลร์
ชื่อ
เออ
เออ
นึกถึงหอจะแตกอ่ะ
อู้
ว้ายสวย
ไคลี่
พี่อา
ว้าว ว้า
ว้าย
โอ้ โยโย่บทอืม
โอ้ย อ๋อ
คุยเขาคุย
ห้ามพูดเขาคุย นัดสวยมาก
อืม
อ๋อนี่เก้งที่ผู้หญิงหมดเลยใช่ปะ
แกงหิว
อุ้ย
เฮ้ยสวยอ่ะ
เออ
โอ้ยอ๋ออันนี้ feel แบบบูชายัญน่ะ
โอ้
โอ้ยลูกเหรอ
มี
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยงูงู
อุ้ย
อุ้ยคนนี้เขาชื่ออะไรนะ
ว้า ไบเบิล
ว้าย
ไบเบิลเป็นงูเหรอ
เป็นงู
แม่เบี้ยอะไรอย่างงี้ป่ะอุ้ยทำไมแซ่บอ่ะ
โอ้
เมื่อกี้คืองูปลาโลดเหรอ
น่าจะใช่ป้าเหมือนนะ รถอ่ะเออเออ
อุ้ยแซ่บมากอะขนลุกอ่ะ
เฮ้ยทำไม MV อะไรอย่างงี้ต้องเป็นงูตลอดเลยเนาะตั้งแต่มามูชิแล้วอะ
อุ้ยทำถึงมากเลยอ่ะ
Is Snake and Butter เออ อันตราย
อุ้ย อันเบลออันเบลอออกงูเล็กงูแบบอันเบลอลอย
อุ้ย snake โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ทำดีมาก
ชอบอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนะขนลุกว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอตั้งสติก่อน เจ็ด
โอ้พี่เจถอดเสื้อทุก
เจ็ด
จะ
คน
ไม่ก็คือมันอาจ
มีเนื้อเพลง
อ้าอย่างเงี้ย
แต่นี่เนี่ยอ่ะเอ้ยแต่ว่าไบเบิลใช่ไหมชื่อ
ไบเบิล
ไบเบิล เป็นงูตาเขียวช็อตที่ตาเขียวคือเฮ้ย ทำดีมาก
ยังไงภาษาลูแปล
ภาษาลูนะคะคือสองคนนี้ฟังไม่ออกไม่รู้ว่าจะ ไอ้นี่ได้หรือเปล่าแต่ว่าก็ไปตื้อๆเราได้ไหมไปดูดเสียง
เออ
<laughs> เอ้ยแต่ว่าชอบท่อนตั้งแต่ท่อนแรกเลยนะคะที่บอกว่า I'm looking you แอบชอบอยู่นี่นะคะแบบฉันมองเธออยู่นะฉันแอบดูเธออยู่เอออยากให้เธอมาลองเธอเดินมาจ้องที่ข้างในดวงตา I wanna eat you นะเดินเข้ามาสินี่
อืม
เรียกเลยค่ะ I wanna eat you นะคะอุ้ย
อือหือ
มิกพี่มิกเฉลิมศรีเก่งมากค่ะชอบ
อันนี้ก็แต่งเองเหมือนเดิมใช่ปะ
เขาเป็นคนแต่ง ใช่เป็นค่ายเขา
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะแซ่บมากเลยอ่ะ
แล้วก็ภาษาลูนะคะเราจะแปลตามใน MV นี้แล้วกัน ท่อนภาษาลูนะคะ เขาท่องว่า make a wish มา kiss ท่องคาถามหารวยคุย <laughs> ท่องคาถามหารวยคุยคุยคุยเออต้องให้แปลไหม
คุยท่อง
ท่องมหารวยคุย
โรยคุยรุยลุยรุยคุย
ห้องมหารวยคุย
รุย
โอ้ยพูดไม่ได้โดนแบน <laughs> ประมาณนั้นอะเป็นนั่นแหละนะคะรวยคุยนะคะ
รุย
แล้วก็หลากอยู่กลมอุ้ม
หลักอยู่ลม
ก็อยาก ไล่หู้เลอทูก็คืออยาก
อ๋อ
เอออุ้ยมันแปลได้จริงเหรอมันจะไม่โดนแบนใช่ปะ
อ๋อ ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันภาษารู้ใครที่แบบรู้ก็นั่นแหละฟินฟินไปแต่ก็เขาบอกว่างูอันเบลเลอร์เลย
เออประมาณนี้ ใช่ ใช่ แล้วก็จะมีท่อนของ A Care ใช่ไหมล่ะที่ E Snake and Butter อู้ Oh my god
เนื้อเพลงก็คือแซบเนื้อหาเกิน18
แต่ชอบอ่ะชอบมากเลยอ่ะ
เนื้อหาเกิน 18 รู้สึกว่าเขา
แบบคิดได้ไงอ่ะ
ใช้คำแบบว่าให้มัน เป็นภาษารัวเนาะเพื่อที่เพลงที่จะได้ออกมาดูแบบไม่ดูรุนแรง่มากแล้วก็ดูแบบ
ใช
อืม
ไม่ดูไม่หยาบ หรือติดเรทเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
แต่ว่าขอชื่นชม MV
เออทำดีมาก
MV สวยเออใช่ MV สวยจึ้งแล้วก็สวยทุกคนแต่ว่าในที่ดูคือชอบคุณนันนิสา
เสื้อผ้าหน้าผมดีมาก
เราคือแบบ
นี่ใช่ไหมตอน paint ตัวใช่ไหม
ใช่
โอ้
สวยมาก
ขนลุกมากเลยอ่ะ
feel แบบไอเนี้ยลองของอะอัครา
ใช่ใช่
เออแบบนั้นเลย
ยันขายันในนี่อะ
ใช่คือแบบ
เหมือนเรื่องไอ้เนี่ยเลยอะที่ไปดูของเกาหลีอะ
อะไรนะจอมมหาเวท อ๋อเอ็กฮิวมา
ที่ว่าเออ
ยายหมวยอ่ะ
คือ feel นั้นอะ
เออใช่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 
คือสวยมาก
เหมือน
แต่
แต่ว่า
เป็นอักขระ
นี่เขาลงอักขระตัวเองใช่ไหม
อืม
ก็เหมือนแบบมนต์ให้รักให้หลงหรือเปล่า
ใช่รักกูหลงกูรักกูหลงกูประมาณนั้นแหละเออเพลงอ่ะ
เออ feel ประมาณนั้นเพราะว่า แล้วก็จะมีอีกฉากหนึ่งที่ว่านั่งกันแบบที่นั่งอ้าขาแล้วก็เหมือนเป็นแฉกรูปดาวแล้วก็เหมือนทำท่าคลอดอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าอาจจะเป็นเหมือนแบบ
ใช่
กำลังทำพิธีบูชายัญอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ใช่ใช่มันเหมือนพิธีกรรมบูชายัญเพราะว่ามีฉากที่
เออ
ตูนที่เป็นเหมือนเป็นขาแพ้อะ
อืม
เออถ้าเกิดว่าตามความเชื่อของเกี่ยวกับปีศาจอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้แพ้เป็นเครื่องบูชายัญ
อืม
อืมประมาณนั้น
อืมขาแพ้อ่
ใช่
อ่าใช
า
ค่ะแพ้
่ แต่ MV คือทำดีมากนะ
ใช่อุ้ยขนลุกมากเลย
ขน
ดู
อ่ะ
costume ขนคอส
ขน costume มีขนปะ
costume เลิศแดนเซอร์เนี่ย
มีเฉลิมศรีอ่ะ
เออ
เขาเรียกอะไร backup อะท่อนเปิดอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเออมันจึ้งอะเนี่ยเขาเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรรูปปั้นเนาะเมื่อกี้มันเห็นแบบๆอะ
อ่า
น่าจะเป็นเหมือนแบบหน้าที่ไอ้นี่หรือเปล่าเออเหมือน feel ลงหน้าทอง
นางหน้าทองเออใช่เพราะหน้าเป็นสีทอง
อ๋อ
หน้าทองหรือเปล่า
เพราะว่านางหน้าทองเขาก็เสริมเสน่ห์ใช่ไหม
ใช่เสริมเสน่ห์แต่ว่า
อ๋อ
อืม
อันเนี้ยไม่แน่ใจว่า MV อ่ะสื่อ feel ประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีความแบบยั่วเพศนิดนึงอ่ะก็เลย
แน่นอนว่า โอมให้เธอรักก็คือนั่นแหละค่ะเหมือนเล่นของเขาเรียกอะไรนะเหมือน
อืม
เขาเรียกอะไรนะเสน่ห์นะมันพาย
อันนี้อันนี้ MV เอออันเนี้ย MV เหมือนน่าจะเกี่ยวกับพวกแบบเออเล่นของไสยศาสตร์ที่ดูจาก MV นะเพราะว่ามันมีการเหมือนแบบ ไล่คาถาไล่มนต์ทำเสน่ห์อะไร
ใช่
feel ประมาณเนี้ย
แต่ทำดีทำดี
ใช่
ใช่ใช่ทำดีทำดี
มาก
ไม่ใช่แค่แบบว่าดนตรีอินเดียแล้วก็แบบ เอนไปทางนั้นไม่ใช่นะแต่ที่ดูรู้คือเหมือนว่า
อืม
รวมๆอ่ะรวมภาพรวมทั้งหมดคือเหมือนเอาหลายๆศาสตร์อ่ะมารวมกันแต่ว่า
และ อืม
ทำออกมาดี
เครื่องหัวจึงไม่ไหว ของจือปากเอแคร์
อืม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 
มาเป็นนี่เลยอะ chandelier
เออ
คือแบบมันเลิศเกินอะ
แต่สวยทุกคน
เนี่ย คือแบบแล้วแบบแต่งหน้า makeup คือรอดทุกคนนะเอาจริงๆสวยมาก
เนี่ย หูเจดอะคือแบบหล่อมาก
อืม
แต่ทำไมถึงเป็นคนเดียวที่แบบเหมือนหลงเข้ามาอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ก็ทำเหมือนอารมณ์ feel เหมือนแบบโปรยเสน่ห์ให้เขาเข้ามาไงอุ้ยแต่ชอบฉากที่แบบว่าเรียงต่อกันเป็นรูปดาวอะแล้วแบบ
อื
อันเนี้ยถ้านึกถึงอ่ะมันจะเหมือนที่เคยดูอ่ะหงร่อนอ่ะรู้จักปะที่ลองไปหา search ในข้อมูลก็ได้ไม่แน่ใจว่าพี่พูดถูกไหมคือเหมือนว่ามันเป็นการทำของอย่างหนึ่งที่แบบว่าถ้าหงร่อนอ่ะคือเหมือนเขาจะมีหม้อยืนอยู่เอ้ยมีหม้อวางอยู่ใต้หว่างขาผู้หญิงแล้วก็ให้ผู้หญิงอ่ะขึ้นใส่ผ้าถุงแล้วก็ไปยืนค่อมแล้วก็ท่องมนต์
อ่า
อ๋ออ๋อ
อะไรเงี้ยเหมือนเป็นการ
อืม
feel เป็นการทำเสน่ห์เพราะว่าฉากเมื่อกี้มันเหมือนเรา อย่างนั้นอะเหมือนมีเลือดหนึ่งมีเลือดด้วยอะ
อ่าอ่า
เพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยคือ ของแบบ
ของไม่ดี
เออเหมือนแบบเขาเรียกนะสายดำอะ
อ่าก็เหมือนทำมนต์เสน่ห์อะไรประมาณนี้อืม
ประมาณนั้น เออใช่ใช่ก็เลย
ก็ โอมหาเสน่ห์มหาละรวยสักอย่าง
เออเขา
ท่องคาถามหารวยคุยค่ะ
ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเอากิมมิกเล็กๆน้อยๆพวกอะไรเงี้ยมาใส่แต่ว่าไม่ได้ทำให้มันดูโจ่งแจ้งว่าเป็นแบบนั้นแต่ว่าไอเดียในการคิดคือถ้ามันเป็นอย่างที่คิดนะก็คือแบบเจ๋งอะ
อ่า โอ้เขาทำแต่ชอบมากเลยอ่ะฉากแล้วแบบเขาชื่ออะไรนะไบเบิลแบบตาเป็นสีเขียวอะชอบแบบแล้วแบบเขาหล่อมาก
ไบเบิลคือเป็นงูเหรอใช่ไหม
เขาเป็น last boss ไหม
โอ้น่าจะเป็นงูแหละ
ลาโซน่าจะมาคู่กันหรือเปล่าเพราะว่าเขามีหนังซีรีส์ที่เล่นด้วยกันชื่อว่า 4 Minutes
อ๋อก็ไม่แน่นะ
เพราะว่าเหมือนอันเนี้ยที่ดูใช่ป่ะเหมือนคนเนี้ยเป็นงูใช่ไหมแล้วเหมือนงูอ่ะออกมาจากเหมือนมาที่ตัวเจดอ่ะ
เออเออเออ
อืมแล้วคือคนที่เหลือเนี่ยพวกแบบหิ้วหวีอ่ะ
แต่เหมือนลาดบอสจริง
บริวารเนี่ย
เออเหมือนหิ้วหวีเหมือนแบบ
อืม
เอามาถวายอ่ะ feel ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่แน่งูที่เราเห็นอาจจะเป็นเขาก็ได้
เออใช่อารมณ์เหมือนเดโกมัลฟอยไง
เออ อืม
เรียกเหรอ
ที่ เขาเรียกอะไรนะหางหนอนต้องตัดแขนเพื่อที่จะได้สละและให้เขาแบบ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในหม้อนั้นอ่ะ
อืม อ่าอ่านึกออก
เออใช่ไหมเพราะว่านี้พองูออกเลือดออกปุ๊บแล้วแบบไบเบิลก็โผล่ออกมา
ไอ้นี่ไง เหมือนงูมาจาก ไหล
ใช่ใช่ไหลออกมา
แล้วงูน่าจะครบทุกคนปะ
ก็ feel แบบ
อืม
ห้าตัวห้าคน
อืมอืม
จึงมาก
ทำถึงมากคือแบบ
แล้วแบบแดนเซอร์
ยั่วเพศแบบสุดๆเลยอันเนี้ยคือของจริง
แดนเซอร์ backup ถึงทุกคน สวยมาก
ตอนนั้นเราว่าเราดูมามูชิอ่ะเราว่าเราแบบไอ้นี่แล้วนะ
ใช่
อันเนี้ย มามูชิเวอร์ชันไทยได้เลยอ่ะ
อืมเห็นแล้วมัน
เคย ดูแล้วใช่ป่ะมามูชิ
เคยดูแล้วเคยดูแล้วน้องเคยดูแล้ว
อันเนี้ย อืมมามูชิเวอร์ชันไทย
อุ้ยแต่ชอบอ่ะชอบมากเลยอ่ะ
เลิศ
สวย
อืมถือว่า
ชอบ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 
ส่วนท่าเต้นนะคะทุกคนก็ไปดูเอาเองแล้วกันเพราะว่าไม่น่าจะทำได้
นี่ก็เป็นผลงานของคนไทยที่ทำออกมาก็แบบถือว่าดีมาก
อืม
ดีมากไปปั่นวิวกันเยอะนะคะทุกคน
ดีดีมากจริงๆนะ
ใช่
หลาย MV ที่ดูมาอันเนี้ย คือที่สุดจะว่างั้นก็ได้นะจะบอกว่าเหมือนอวยหรือเปล่าไม่อะแต่คือมันดีจริงๆอะทุกคนอยากให้
ใช่
ใช่
ทุกคนได้ลองดูอะ
ก็ประมาณนี้คลิปนี้
ใช่
สำหรับ MV
โอม
โอมหิ้วหวี
สำหรับ EP ต่อไปนะคะเราจะมา react เพลงอะไรก็ ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์
ครับผม กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
กริ๊
ให้พวกเราด้วยนะคะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าชอบยังไงก็คอมเมนต์ติชมได้ หรือว่าจะกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ด้วยก็ได้นะคะ ไปกันแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย